วันนี้มาแอ่วเยี่ยมเยียน ที่เคยมาเมื่อก่อนแล้วครับ อยู่ในโครงการหนึ่งศูนย์หนึ่งเฮือนโบราณสะปะตองในโครงการสองนะครับ เป็นเฮือนเก่าเจ้ายองของลุงทิศนะครับ อยู่บ้านหนองเงือกครับ ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ ความน่าสนใจก็คือ เฮือนโบราณที่นี่ลุงทิศเปิ้นก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรพืชพันธุ์ต่างๆ ก็ปลูกไว้แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ของ ชุมชนแล้วก็ มีชื่อเสียงครับมี ในส่วนของ จังหวัดอื่นๆในอย่างที่ไหนก็แวะมาครับ วันนี้บัดได้เจอลุงทิศนะครับลุงทิศ ออกไปธุระนอกบ้านตะวาครับแขกนักเป็นสองร้อยคนครับ วันนี้มาเจอกับพี่สาวของลุงทิศครับ ครับเราก็จะเห็นว่ารอบบริเวณนี้เปิ้นจะเป็นสมุนไพรเป็นส่วนต่างๆ เพราะว่าเฮือนโบราณ กับการเชื่อมโยงในการ มีชีวิตอยู่อย่างอายุวัฒนะเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ ที่จะต้อง เข้าไป ผสมผสานเรื่องการกินการอยู่ของเรานะครับจะเห็นว่า คุณลุงก็เป็นเจ้าบ้านเรานะครับนะฮะถ้าจะมีแต่สิ่งหนึ่งคือว่าจะมีความขยันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีศิลปะในการจัดวางครับโต๊ะเก้าอี้มันนี้ก็ทำเองนะครับ จะมีหลาย ๆ ตัวก็จะเอาให้ดูนะครับ ก็มีใจไม้ไผ่ป้อง ก็โดน หลายคนยกไปก่อนครับ บางทีคุณลุงเปิ้นก็ทำเอาไว้ใจเองนะครับนะครับ น่าฮักมากเลยครับเฮือนหลังนี้ครับมีเลี้ยงไก่แจ้ได้ยินเสียงไก่แจ้นะครับ ก็ชื่นชมครับ เพราะว่า เป็นเฮือน ที่ อยู่ กันในแบบบ้านเฮาแล้วก็อยู่ยังคงเดิมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนต่างๆ ที่ยังคงรักษาไว้ สำหรับการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็เท่านี้ก็น่าจะเห็นบุคลิกของเจ้าของเฮือนนะครับ ก็ขออนุญาตป้อเปิ้ลหลายครั้งนะครับสำหรับลุงทิศนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่ผมมักจะมาครับในเสียงไก่แจ้ที่อยู่ครับบริเวณ ที่สำคัญคือบริเวณบริเวณบ้านตัวนะครับ บริเวณบ้านที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การดำรงชีวิตมันสำคัญนะครับ มันจะไม่ใช่เพียงแค่ การอยู่อาศัยต้องมีชีวิตอยู่กับข่วงบริเวณรอบบ้าน มีพืชพันธุ์มีส่วนต่างๆ ที่ในเรื่องของ เป็นเรื่องของยาเป็นเรื่องของสุขภาพ ที่สำคัญสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันโน้มนำ เข้าไปสู่ในร่างกายและจิตใจครับ สภาพแวดล้อมนี้มันเกี่ยวเนื่องนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้กับ หมู่เฮาชมกันนะครับ โอ้ กับเสียงไก่ขันนี่นะครับ สวัสดีครับ